พ่อว่าจังได้ จึงลอยไปคุยสาวทุกวัน ในยามเรานอนข้างกันลูกตัวพ่อทั้งบ้านจังใด เฟซบุ๊กลูกพ่อเข้าได้อยู่ ฟังเด้อลูกเด้อฟังเด้อพ่อเขาได้ ทุกเฟซเด้อ เฟซสำรองเฟซอีหลีก็เข้าได้
เจ็บ
สีเศร้าเว้าย้ำใด
อืม
เห็นเบาแต่เที่ยงแล้วนะจ๊ะ
เที่ยงมาตาแม่มึงสายบอกแต่สองโมงเอา
ในยามเรา มึงบ่มีเสียดเสียมาเบา
สัว สัวแล้วไปให้กูฝากงานอีกเนี่ย
ฝากอีนะอีปอบ
ฝากงานอย่างอีก
งานอุ้ย
ฝากรถแม่อีฮา
โอ้ยนอนประคาหนาเงาเว้ย ขออนุญาตบาทค่ำครับฝากงานเช่าอำเภอบานไพครับ
ครับ ครับ
วันที่แปดพฤศจิกายนครับพี่น้องบ้านเชียงเหนือเซพี่น้องบ้านเชียงเหนือขอเสียงบ้านเชียงเหนือได้เร็ว แปดพฤศจิกายนนะครับเจอกันที่บ้านเชียงเหนือเฮ้ย สิบอกอย่างสู้ฟัง
บอกเขาบอกทำไมอีฮา
เอา เอามือนี่มึงก็ได้ดีแท้
บ่ได้ยังไงกูเมาเหรอ
เมาเหล่ามาแต่บ้านหรือเมาเหล่าบ้านไผ่
กูแล้วเมาเหรอบ้านไผ่
บู
กูสิเว้าสู่ฟัง
ว่า
บ้านเช่นเหนือนี่เข้าเจ้าสิมีบุญประจำปี
พ่อจ๋า นางเอกเล่งเขาแล้ว
ฟังกูก่อน
เออฟังแง่ก่อน
บ้านเช่นเหนือเพิ่นสิมีบุญประจำปีเพิ่นสิจ้างหมอลำใหญ่ทุกปี
เออ
ค่ะ
เพิ่นจ้างทุกคณะเบิดยกเว้นเสียงวิหกเพิ่นบ่จ้าง
เออ
เพิ่นว่าเขาเป็นหมอลำน้อยเบิ่งดูเก้าห้องแปดห้องหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ยเวทีหมู่ข่อยบ่มีสถานที่ตั้งซื่อๆนี่นี่
เพิ่นบ่จ้างหามึงบ้านเช่นเหนือคันลุงกูบ่ตายกูบ่ได้ไปลำเด้มึงเอ้ยกูสิบอกให้
เออ เอา อีหลีตินุ
เอออีหลีบ้านกูขึ้นยากอยู่วันที่แปดพฤศจิกาสาป่ากูสิมุนเบิดนี่กูขึ้นยากอยู่
กะแจ็ค กะแจ็คสิเบียขึ้นอย่างอีหยังมันมีเหตุผลอยู่แล้วเป็นอย่างเพราะจังบ่แจ็ค
ไปอย่างอ่ะ
เป็นหยัง
มันบ่มวน
เอา ง่ายเนาะ
คณะเอื้อนไปว่าสันบันเจเนียไปเหี่ยวเสถาดยากูยุข่างเวทีแหม กูสูดกักศูนย์เนี่ย
เออวันที่เก่าเพิ่นสิจ้างต่ออยู่ดอก
จ้างไปใส่
งานศพเจ้านั่นน่ะ
เออ
ปอบมึงเอ้ยเนาะ
มาสางังเขาของ
แล้วก็วันที่สิบสองพฤศจิกาเจอกันงานเงี้ยวอำเภอบ้านไผ่นะคร
ครั
บ
ย่าคะ
บ
สังเกตดูใน เอ็ม วี อีหลานะคะ หัวพ่อหนูมันจะหลบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพ่อหนูชอบกินส้มตำค่ะ
หนู
เอา
ลูกบักฮานี่เรียกไปตะกัดที่หลีเนาะสู
หนู
ฮะ ฮะ
คอยฮักเจ้าว่าสั้นเอามามีผัว
เดี๋ยวได้เงียบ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 
อ่ามีมากทำน้อย มีน้อยทำน้อย
อากูจะให้พร อย่าทาสิบอกให้นะไปแม่ไปหาหลาบก่อยสร้อยหางมาจากสามกะละมัง ต้มปลาคอเอาแตะตัวจางๆแนวกูสั่งแย่กูได้ตี
หนู
เออ ไป
ปีไก่เขาเล่นอยู่ทางไหนก่อน
ห้างพุ่น
ฮะ
ขอคือจำได้ว่าปีไก่เขาคือสิบสองห้องแม่เวทีเขา
เออ
บอแมนปีนี้ก็เฮาสิได้ใหญ่มานี่นะก็คือ
ไม่ ฝนตก
ขั้นเฮาตั้งหมองนั้นเด็กน้อยสิบ่มีหมองอยู่เลยข้างหลังมันจืน
มันจื้นเราก็เลยได้ง่ายขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ใช่ต้องย้ายมาตรงนี้
อันนี้หน้าเวทีนี่อยู่ตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ
ใช่
แมน
อยู่ยาวเลยเหรอ
อยู่ยาวเลย
เออ
ใครอยู่แต่เที่ยงขอเสียงหน่อยครับ ใครจะอยู่ถึงตีห้าขอเสียงหน่อย โอเคเก็บเวทีซอยนะเด้อ
<laughs> เอา